สวัสดีครับเพื่อน วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับ แถวลาดกระบังนะครับ บ่อเลี้ยงปลานิลนะครับ วันนี้เราจะมาหาปลาช่อนนะครับ เจ้าของวังเจ้าของบ่อนะครับ ให้มาทำการทดสอบปลาช่อนนะครับ ติดตามรับชมกันนะครับ เกี่ยวข้างปลานิลเหรอ
โดนปลานิลครับ
โอ้ตีอย่าป้อมอยู่ครับก็ดีนะครับ ปลานิลเดือดโอ้ปลานิลไซส์เกือบโลครับครึ่งโลกว่า
โอ้นิลใหญ่มากครับ น่าจะเปิดบุฟเฟ่ต์ปลานิล เยอะมากครับไม่มี
วันนี้ก็มาถึงบ่ายสองนะครับ อากาศร้อนครับ เราก็เลยเล่นผมก็เลยเล่น เหยื่อสดก่อนครับ เอาไปสองทีเพื่อน ขโมยเหยื่อไปกินครับลมมันแรงครับมันดูสายยากครับ ใหญ่ครับเพื่อน ใหญ่เอาการ โลกว่าโลกว่า โลกว่าเพื่อน ตัวแรกครับมาแล้วครับ กุ้งเป็นครับลอยทุ่นครับ หลุดเพื่อน กุ้งยับ โอ้ นี่ก็ติดแล้วเมื่อกี้
ชี้หน่อยนะ
อ้าวโอ
หลุด้ไปหลายตัวโอ้โหแม่กัดโดดสะบัดโอ้หลุดโอ้
พี่โชว์หน่อยนี่ มาอีกหนึ่งครับพี่เขาได้สองแล้วนะครับ เหยื่อปลอมครับกระดีเหล็ก
ไม่ใช่จะยกไงพอยกปุ๊บเป็นสลัด
อยู่ตรงนู้นน้ำมันนิ่งอะนะ
ยกเยอะข้างกันเลย ยกปุ๊บสลัดปุ๊บ
โอ้เนี่ยตัวร้ายเลยเวลาตลาดอะ
ตอนเจอมาก็ไม่
กบตายเพื่อน เจิกหน้าดิน ตีแช่ ไม่กินครับเพื่อน เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นกุ้งตายมั่ง ปลานิล
เอาไปละเอาสวยเลย
ไม่เอาปล่อย เอาไว้ขายก่อน ตัวกลมบล็อกเลย สมบูรณ์จริงๆดูท้องเนี่ย ปลานิลเพื่อน ตอนนี้ลองกุ้งหน้าดินมั่งเพื่อน พี่เขาบอกดูดน้ำตรงนั้นมาสองวันที่แล้วมันก็อาจจะตื่นอาจจะอะไร
เฮ้ยนี่นี่ไปแล้วไปแล้วปึ้งได้ชนเนี่ยปิดหน้าปึ้ง ปึ้งปึ้งใช่แล้ว อ่ะไปได้ช็อต ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราเหยื่อตรงนั้น
โอ้โหลอยน้ำมาเลยเพื่อน
เออบอกให้ตีตรงนู้นไม่ตี
มาแล้วครับ ปลาอะไรเนี่ยไม่ใช่ปลาอ๋อปลาช่อนครับโอ้ เอ้าหลุดเลย กินทีเผลอครับไปดูคันนู้นอยู่ ครึ่งโลได้เพื่อน เดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ มาแล้วเย็นแล้ว
อยู่ให้แล้วล่ะอะไรไม่รู้อ่ะน่าจะไม่ได้ช่อนอยู่แล้วล่ะ ถ้ากินหน้าดินนะ ที่นี่
ปลาช่อนดินินได้ไง
ถ้าอยู่หน้าดินนะไม่ได้ช่อนอยู่แล้วล่ะ
ปลาช่อนครับเพื่อน
เออ เฮ้ย ใหญ่ด้วย
ตัวที่สามครับเพื่อน เย็นแล้วครับ ปลาช่อนชอบเย็นๆนะครับ มาอีกตัวแล้ว ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก นี่ป๊อบเขาให้โดดโชว์หน่อย ตัวที่สี่เพื่อนกินทีเผลอเพื่อน วันนี้กำลังดูโทรศัพท์อยู่ครับ อ่าไปคนอ้าว
อ่า
อ่าเย็นแล้วครับ มาคู่ครับมาพร้อมกันครับ อันนี้อันนี้เหยื่อปลอมใช่กระดี่นะครับกระดี่เหล็ก กระดี่เหล็กเอ๊
พี่นะพี่นะ
มาพร้อมกันเลย
อายเขานะพี่นะ
วันที่ตกแต่เด็กไม่รู้ไปไหน
จะทำ โอ้
เหยื่อชิ้นเพื่อนไม่รู้ปลาอะไร น่าจะปลานิล <laughs> ปลานิลเยอะครับ เป็นบ่อเลี้ยงปลานิลนะครับ ใกล้จะจับขายแล้วครับ โอ้โห โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วเพื่อน พอดีกุ้งเป็นหมดเพื่อนใช้กุ้งตายใส่จะโดนปลานิลอีกแล้ว เป็นบ่อเลี้ยงปลานิลนะครับ บ่อลุงหนูนะครับ อ๋อปลาตะเพียนครับเพื่อน ปล่อยนะครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นกว่าแล้วนะครับ ดูผลงานของผมนะครับ ใช้เหยื่อสดนะครับ กุ้งเป็นนะครับ ซื้อมาน้อยครับ มีหลุดไปสามตัวได้มั้งครับ หลุดไปสามตัว ผลงานของผมก็ได้มาสี่ตัวนะครับ ตัวโลกว่าตัวนะครับ เกือบโลตัว อีกสองตัวก็ครึ่งโลหย่อนนะครับ <coughs> มาดูของพี่นะครับ คุณตาน้องปลายนะครับ ได้มาสามตัวนะครับ ตัวน่าจะประมาณ สี่ขีดนะครับ สามสี่ขีด กระดีเหล็กครับ ก็ได้มาเจ็ดตัวนะครับ ก็สวยงามอยู่นะครับ พอดีวันนี้ก็มีปัญหาหน่อยครับ <laughs> วังข้างๆครับ จับปลาดุกนะครับ ก็ถ่ายน้ำลงมานะครับ เมื่อวานนะครับ วันนี้ก็อาจจะปลาตื่นนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ